พาชมทาวน์โฮมใจกลางมหาชัยที่มาพร้อมส่วนกลางสุดอลัง ภายใต้คอนเซปต์ OxygenCommunity ที่นี่เลย ซิตี้เซนส์ พระราม สอง มหาชัย by ปริญสิริ ใครอยากมีบ้านสวยโปร่งโล่งสไตล์โมเดิร์นบ้านที่นี่มีแบบบ้านให้เลือกถึง สี่ แบบ รองรับทุกความต้องการแน่นอน ส่วนบ้านหลังนี้นะคะ เป็นแบบบ้าน autumn ฟังก์ชันครบมาก รองรับถึง สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ภายในบ้านโปร่งโล่งดูกว้างไม่อึดอัดเพราะเพดานที่นี่สูงถึง สองจุดเจ็ด ถึง สาม เมตรเลย แถมประตูหน้าต่างก็บานใหญ่เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ห้องอเนกประสงค์ด้านล่างนะคะเหมาะสำหรับเป็นห้องทำงานหรือห้องผู้สูงอายุก็ได้ เพราะห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ที่นี่ก็ออกแบบให้มีพื้นที่สำหรับอาบน้ำรองรับไว้แล้ว และจุดเด่นอีกอย่างซึ่งเป็น signature ของทาวน์โฮมปริญสิริเลย คือเขาใส่ใจการอยู่อาศัยระยะยาว ด้วยการลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านบริเวณที่จอดรถและส่วนสักหลัง ช่วยป้องกันการทรุดตัวแถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับใครที่จะต่อเติมครัวหลังบ้านอีกด้วย ขึ้นมาชั้น สอง ห้อง master bedroom จะมีห้องน้ำในตัว ภายในห้องน้ำทุกห้องนะคะ จะตกแต่งด้วยกระเบื้องลวดลายพิเศษแตกต่างกันไป
และสเปคของเขานะคะ ก็สวยเทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวเลยค่ะ
และก็ยังมีอีก สอง ห้อง
ห้องนอนสองนะคะ มีขนาดใกล้เคียงกับห้อง master เลย
วางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้สบายๆ ส่วนห้องเนี้ยรองรับสำหรับเด็กๆ หรือจะทำเป็นห้องแต่งตัวก็ได้ ด้วยสอง
ได้
ห้องนี้จะมีห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันเป็นห้องน้ำแยกฟังก์ชัน รองรับการใช้งานพร้อมกันในช่วงเวลาเร่งรีบค่ะ มาถึงส่วนกลางที่นี่นะคะ บอกเลยว่าอลังการที่สุดในมหาชัย มีทั้ง โอ ทู Club ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ฟิตเนสและ kids room นอกจากนี้ยังมี โอ ทู Park หรือสวนสาธารณะขนาดใหญ่ด้านใน ที่อยู่ระหว่างก่อสร้างบริเวณนั้นนะคะ จะมีกิจกรรมหลากหลายทั้งสนามบาสสนามแทมโพลีน โครงการนี้นะคะทำเลเดินทางสะดวกและก็ปลอดภัยมากค่ะ เพราะติดถนนใหญ่กิจมณีหรือถนนสหกรณ์เลย ไม่ต้องเข้าซอยให้แออัด และก็ยังอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งบิ๊กซีมหาชัยโพโตชิโนเซ็นทรัลมหาชัย แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลถึง สาม แห่ง และใครจะเชื่อที่นี่ราคาเริ่มต้นเพียง สองถึงสี่ ล้านบาทเท่านั้น อย่ารอช้าลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการคลิกเลยหรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม